สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิแคะแนวโน้มหุ้น OSP กลับตัวหรือแค่เด้งนะครับ ก็เนื่องจากว่าตัว OSP เนี่ยมีการปรับตัวลงมาของราคาอย่างมากมายนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเริ่มสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ สัปดาห์นี้เนี่ยมีการดีดกลับของราคานะครับ ขึ้นมาต่อเนื่องนะ ก็เลยแบบอืม นี่จะเป็นจุดกลับตัวหรือยังนะครับ เดี๋ยววันนี้ <coughs> เราจะมาทำการวิเคราะห์กันนะครับว่า เอ๊ะ มันใช่ไหมนะครับนะสำหรับตัวนี้นะ โอเค ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ มาดูกันที่กราฟก่อนนะ OSP เนี่ยเคยทำจุดสูงสุดนะครับ อยู่ที่ สี่สิบแปดบาทยี่สิบห้า สตางค์ แล้วก็ราคาปัจจุบันอยู่ที่ สามสิบห้า บาท ห้าสิบ สตางค์นะ ลดราคามา ยี่สิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะ แล้วเคยทำต่ำสุดเนี่ยของรอบของรอบที่ผ่านมานะครับ ก็คือว่าอยู่ที่ ยี่สิบแปด บาท เออ นะครับ ซื้อรอบนั้นไม่ทันนะ แต่ว่า เอ๊ะ ตอนนี้เนี่ยมันก็เริ่มมีเด้งนะ ลดราคามาเหลือ ยี่สิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ลดมาขนาดนี้มันน่าสนใจหรือยังนะครับ โอเค แต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลอื่นๆของเขาก่อนนะ ก็คือว่า OSP เนี่ยรายได้นะครับ รายได้เนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตัวอัตรากำไรนะครับ ดูอัตรากำไรเนี่ยครับ เพิ่มขึ้นมาเรื่อยเลย เพิ่มขึ้นมาเรื่อยเลยนะครับ เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเลย แล้วก็ปันผลเนี่ย ปันผลนี้ไม่ต้องดูนะ เพราะว่าเขาเพิ่งไอ้นั่นนะครับ แต่ว่านโยบายเขาคือปันผล หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เออ นะครับ แต่ว่าปันผลตอนนี้คือมัน มันเพิ่งเข้ามาเนาะ ก็ยัง ยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องนั้นสักเท่าไหร่นะครับ เรามาดูพวก growth ดีกว่านะ เนี่ยครับ ปีแรกเข้ามา ยี่สิบสี่ แล้ว สี่สิบ แล้วก็ตอนนี้มันลดเหลือ สามสิบสี่ บาท ห้าสิบ สตางค์ เออ มันก็น่าสนใจนะ เพราะว่าอะไร คืออัตรากำไรเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ อืม เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเค พอมาดูนะครับ เนื้อในของอัตรากำไรเนี่ยครับ คือว่าตอนปี หกหนึ่ง เนี่ย เขาจะกำไร quarter ละประมาณ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เจ็ดร้อยแปดสิบ ล้านนะ แล้วเขาก็เพิ่มขึ้นมานะ เพิ่มขึ้นมาเป็น แปดร้อยสาม สิบ แปดร้อยยี่สิบ ล้านเนี่ย คิว หนึ่ง เนี่ยขึ้นมา เก้าร้อย นะครับ แล้ว คิว สอง เนี่ยคือมีการแบบว่า เอ่อ มีล็อกดาวน์มีอะไรก็อาจจะมีผลต่อ ยอดขายนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ลงมากนะ ไม่ได้ลงมากคือ ลงมา เหลือ แปดร้อย ก็เท่าๆกับไอ้ช่วงช่วงของปกตินะ ช่วงของปี หกสอง เนี่ยแทบจะไม่ได้ต่างนะครับ แทบจะไม่ได้ต่าง เพราะฉะนั้นเนี่ย คือ คิว สาม ก็เริ่มจะมีการผ่อนคลายเนาะ แล้วเนี่ยคือว่า ยอดขายเขาเนี่ยน่าจะใกล้เคียงกับตัวนี้หรือมีการเพิ่มขึ้น นะครับกำไรของกำไรนิดหน่อยนะ เพราะฉะนั้นถ้า let's say ว่าถ้าได้มาอย่างละ แปดร้อยยี่สิบ สอง quarter ก็ รวมกันก็ แปดร้อย แปดร้อย ก็ หนึ่งร้อยหกสิบ ก็เนี่ยครับ มันก็จะใกล้เคียงเท่าเท่าเดิมกับไอ้ตัวราคาของ เอ่อกำไรของปี หกสอง นะก็คือประมาณ สามพันสองร้อย สามพันสามร้อย ล้านนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับ ปัจจัยที่มีผลต่อหุ้น OSP นะครับ ก็คือว่าอันนี้ผมไปรวบรวมมาจาก แหล่งข้อมูลต่างๆนะคือว่าหนึ่งเนี่ยมีการ เพิ่มกำลังการผลิตนะครับ เครื่องดื่มบำรุงสุขภาพนะ functional drink นะครับ ตั้งแต่ เดือนมิถุนายน หกสาม คิดเป็น สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีการเพิ่ม นะ ยอดการผลิต แล้วก็มีการเพิ่ม กำลังการผลิตเพิ่มที่เมียนมาด้วยนะครับ นั่นหมายความว่าอะไรคือมีการผลิตที่มากขึ้นเนาะ มีการผลิตที่มากขึ้น นั่นหมายความว่า ก็จะมี ยอดขายมากขึ้น พอมียอดขายมากขึ้น กำไรจากที่ดูตารางครับ กำไรมันเพิ่มขึ้นใช่ไหม นั่นหมายความว่าอะไร ก็จะมีกำไรสุทธิเพิ่มขึ้นนั่นเอง แต่ประเด็นคือ ราคามันลดผิดปกติไง มันก็เลยเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับ และมาดูข้อมูลจาก ไอ เอ เอ Consensus นะครับ สิบ โบรกเนี่ยแนะนำให้ซื้อหมดเลยนะ <laughs> แนะนำให้ซื้อหมดเลยนะครับ เออ มี อยู่หนึ่งโบรกนะที่ให้ถือไว้นะครับ ให้ถือไว้ ราคาเฉลี่ยนะ ราคาเฉลี่ยที่ให้เนี่ยก็อยู่ที่ เอ่อ สี่สิบสามบาทห้าสิบสตางค์นะ สี่สิบสามบาทห้าสิบสตางค์ก็หูก็น่าสนใจนะครับ คือถ้า สี่สิบสาม บาทห้าสิบสตางค์เนี่ย ณ ปัจจุบันนี่คือ สามสิบสี่ บาทใช่ไหมก็เก้า เก้าบาท เก้า บาทก็ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะ ก็ประมาณเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากเนี่ย upside เกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เออ ก็น่าสนใจนะครับนะ โอเค ข้อมูลที่หามาได้ก็ประมาณนี้นะ แล้วคราวนี้เนี่ยเรามาดูกราฟกัน เรามาดูกราฟกันนะครับว่า เอ่อ ตัว OSP เนี่ยกราฟของเขาเป็นยังไงนะครับ อ่ะ มาเริ่มกันที่กราฟนะ มาเริ่มกันที่กราฟนะครับ อืม ตัวนี้นะ เคยต่ำต่ำสุดอยู่ตรงนี้นะครับ ของรอบที่ผ่านมา ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับ อันนี้แถวแถวราคา ไอ พี โอ เลยนะพวกเนี้ย ยี่สิบสอง เนี่ย จุดต่ำสุดของเขานะครับ เราก็ตีแนวรับแนวต้านให้เรียบร้อยก่อน อ่ะ ตัวนี้นะ แล้วก็โลต่ำสุดนี่ สังเกตไหมครับว่า สังเกตไหมครับว่ามีการยก ยกโลนะครับ ยกโล เหลือแค่ไปยกไฮนะ ใช่ไหม เห็นไหมครับ ตรงนี้ ถ้าดูเนี่ย เห็นไหมครับ โล ไฮ แบบนี้ มีการยกแบบขึ้นมาแบบนี้นะครับ อืม อันนี้เป็นโลแล้วกัน อ่ะ นี่เป็น ไฮ อันนี้ higher low อันนี้เป็น lower low lower high อันนี้ higher low ตัด ตัดก้อนนี้ทิ้งไป ตัดโซนนี้ทิ้งไปนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันใน time frame week อ่า เนี่ยครับ เนี่ยครับ เราให้ตัดตัวนี้ออกไป ตัดโซนเนี้ยทิ้งออกไปนะ ก็เริ่มดูจากตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ มีการกลับตัวนะครับ เห็นไหม อืม มีการกลับตัวเนี่ยเป็น low อันนี้ก็เป็น high อันนี้ higher low อ่ะ หวังว่าจะไป higher high ตรงนี้นะครับ อืม เพราะว่าจาก จากปัจจัยที่เราวิเคราะห์มานี้ก็ไม่ได้ ไม่ได้ทำให้แบบมันจะลงขนาดนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งมองว่าตัวนี้ก็น่าเป็นจุดที่น่าสนใจละ ตอนนี้เนี่ยถ้ามองนะครับ เรามองเป็นกรอบเขาเคลื่อนตัวในกรอบไซด์เวย์แบบนี้ก็ได้นะ เคลื่อนตัวในกรอบไซด์เวย์แบบนี้ อืม นะครับ ได้นะ แบบนี้เห็นไหม นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย นั่นก็หมายความว่าเขาก็มีโอกาสขึ้นไปแบบนี้ อืม มีโอกาสขึ้นไปเลยนะ เราก็มาดูว่าเขาลง ลงมาต่ำสุดหรือยัง เนี่ยครับ โดน เจ็ดสิบแปดจุดหก แนวเด้งพอดีเลย เนี่ย มาโดนแนวเด้งใช่ไหมครับ พอโดนแนวเด้งเสร็จปุ๊บเนี่ย เขามาดูว่าเขาจะเด้งขึ้นไปได้ถึงไหน นะครับ อืม อืม ทุนเฉลี่ยคนก่อน อืม ตัวนี้เป็นแนวต้านสำคัญเนาะ ถ้าผ่านไปได้ก็มาที่จุดนี้เลยนะ คนที่ติดคือจุดนี้เลย อือฮึ เขาเปลี่ยนสีละ ไฮเกนเปลี่ยนสี อืม แต่ แมค ดี ยังไม่กลับมานะครับ แมค ดี ยังไม่กลับมา ก็มองไว้แค่เด้งก่อน แค่เด้งก่อนก็คือมันมีแนวต้านตรงนี้ แต่ว่าผ่านมาละ เขาผ่านแนวต้านมาแล้วใช่ไหม นี่ครับ เขามาแปะตรงแนวต้านนี้ละ ถ้าผ่านไปได้เนี่ยก็จะไปอีกที่ สามสิบแปด แต่ว่าจากคาดการกำไรเนี่ย ไม่น่าจะลบจากเดิมเยอะนะครับ ไม่น่าจะลบจากเดิมเยอะ นั่นหมายความว่ามันก็เป็นจุดที่น่าสนใจเนาะ น่า น่าสนใจในการซื้อลงทุนนะครับ เพราะว่าอะไรคือ ตีว่ามันเป็นไซด์เวย์ตรงนี้ เลยนะ เนี่ยครับ ไซด์เวย์ในกรอบเนี้ย กรอบใหญ่นี่เนาะ เนี่ย แล้วก็แบบเนี้ย นะครับ ถ้าเราซื้อที่ตอนเนี้ย ถ้าเราซื้อที่ตอนนี้คือ สามสิบห้าจุดห้า เนาะ อ่า สามสิบห้าจุดห้า อืม แล้วเราวาง stop loss ไว้ตรงข้างล่างนี้ วางไว้จุดนี้ก็ได้ แล้วเพื่อเอาไปขายด้านบนนะครับ เนี่ย ถ้าเราโดนเราโดนช่วงนี้ แต่ละถ้าถ้าเราได้เราได้ช่วงนี้ หรือ แบบนี้นะครับ ถ้าโดนโดนประมาณ สามสี่ บาท ถ้าเราได้เราได้ สิบ บาทถึง สิบสาม บาทนะครับ ณ จุดนี้เนี่ยเป็น เป็นจุดที่น่าเข้าสะสมนะครับ น่าเข้าเก็บนะ เรามาดู time frame day เนี่ยครับ time frame day ก็เริ่มมีสัญญาณการกลับตัว เอ็ม เอ ซี ดี มาด้วยนะครับ อืม ก็น่าสนใจนะครับสำหรับตัว OSP เนาะ อืม นะ เพราะจุดตรงนี้ครับ มองว่าเป็น sideway ได้ครับ sideway ตรงในกรอบ สามสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบห้า ถึง สี่สิบห้าบาทยี่สิบห้า สตางค์นะครับ อืม ถ้าเข้าซื้อตอนนี้ก็คุ้มนะครับ อืม โอเคนะครับ ก็สามารถสรุปได้ว่านะครับ OSP เนี่ย น่าจะเป็นจุดกลับตัวนะครับ เป็นจุดกลับตัวนะ ของราคานะครับ น่าจะเป็นจุดกลับตัวของราคานะครับ เราสามารถเข้าซื้อได้นะ ระหว่าง stop loss ไว้ที่ สามสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ โดยวางเป้าหมาย take profit อยู่ที่ สี่สิบห้าบาทยี่สิบห้า สตางค์ หรือ สี่สิบแปดบาทยี่สิบห้า สตางค์นะครับ โอเค ก็คงประมาณนี้เนาะ ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับคนที่อยากได้ค่าคอมแบบพิเศษหรือว่าคนอยากได้การบ้านหุ้นนะครับ ก็สามารถกดดูรายละเอียดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ วันนี้คงประมาณนี้ครับ